แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมี
ช่วงที่ 2ครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับกับประเด็นการเรียนการสอนออนไลน์เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเราได้คุยกับดร.เชษฐา ทรัพย์เย็นนะครับท่านเป็นประธานที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย ก็คือทปสท.นะครับ
ครับ
ซึ่งในการคุยกันเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นในกลุ่มนักเรียนที่เป็นระดับมหาวิทยาลัย
ระดับอุดมศึกษา
อุดมศึกษานะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับท่านมีแนวคิดอย่างไรกับการเรียนการสอนเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านครับสวัสดีครับดร.เชษฐาครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ เป็นไงฮะ
ครับ
วันนี้ผมตั้งประเด็นในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ท่านมีแนวคิดอย่างไรฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่าทิศทางมันจะไปอย่างไรครับท่าน
ครับคือเรื่องนี้ตรงมากในยุคปัจจุบันนี้ของมหาวิทยาลัยแล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
ครับ
ครับ
เนื่องจากว่ามันมีการทดลองใช้มา2 เดือนแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จากการทดลองใช้มา2 เดือนเนี่ยเราก็เห็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้การศึกษาไทยมีทั้ง ได้รับการยกชูขึ้นหรือว่าบั่นทอนการศึกษาลงนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาต พูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาตลอด2 เดือนก่อนนะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ยหรือทางเพื่อนๆอาจารย์ที่อยู่ในที่ต่างๆนะครับได้มีโอกาสได้ทดลองทำการเรียนการสอนออนไลน์แล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องขอยอมรับอย่างหนึ่งว่าในช่วงเวลาวิกฤตแบบที่เราไม่สามารถพบปะกันหน้าต่อหน้าได้เนี่ยจริงๆแล้วการเรียนการสอนออนไลน์ถือเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีอุปสรรคก็ตามแต่ก็ยังสามารถทำการเรียนการสอนได้อยู่แต่ท่านพิธีกรทั้งสองครับ
ครับ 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 ครับ
เชื่อไหมครับว่าจากการทดลองมาตลอด2 เดือนเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้าง
มันปรากฏว่าเราเห็นปัญหามากกว่าเห็นทางออกครับในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะครับใช่ครับ
<laughs> เหรอ อ้าว งั้นผมเอาปัญหาเลยได้ไหมผมว่าข้อดีไม่ต้องคุยกับใครๆก็รู้ฮะ
เอาไล่เป็นข้อๆเลยฮะท่านด็อกเตอร์ฮะ
อ๋อได้ครับงั้นผมขออนุญาตใช้เวลาพูดถึงปัญหาที่เห็นนะครับ
ครับ
คือประการแรกเลยครับคือว่าจากที่เราเคยเข้าใจว่าในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะมีความพร้อมนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
นักศึกษานั้นค่อนข้างเป็นคนที่โตหน่อยอายุ 18 ขึ้นดูเหมือนมีวุฒิภาวะโอ้แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
เวลาทำการเรียนการสอนออนไลน์จริงเนี่ยเราเห็นถึงเรื่องของวุฒิภาวะของเด็กที่จะมานั่งอยู่หน้าจอตลอด3 ชั่วโมงเนี่ย แทบไม่เห็นประสิทธิภาพสูงเลยครับแล้วก็ บางคนนะครับนั่งหน้าจอเหม่อลอยไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับเราก็เคยเข้าใจว่าเด็กมหาวิทยาลัยนั้นก็น่าจะค่อนข้างคล่องนะครับแต่ก็ปรากฏว่าก็มีอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยีผ่านโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม
ครับ ครับ
Zoom นะครับหรือจะใช้Google
ครับ
Classroom ก็ตามหรือว่าจะเป็นMicrosoft Teams เนี่ยก็ปรากฏว่าในการ present งานในการนำเสนอเนี่ยก็ยังเกิดความโกลาหลกันอยู่นะครับตัวอย่างเช่นที่ผมประสบปัญหามาจริงๆนะครับในหนึ่งคลาสเนี่ยเวลาสอนเด็กนะครับ40คนอย่างต่ำบางคลาสไม่ต้องพูดถึงนะเป็นห้องใหญ่เนี่ย100คน
ครับ ครับ
และคิดดูสิครับว่าต้องมีอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้ง40คนทั้ง100คน
อืม
ซึ่งมันต่างจากในห้องนะครับท่านพิธีกร
ครับ
คืออย่างในห้องเนี่ยคุณครูหรืออาจารย์ท่านยืนอยู่หน้าชั้นเขาสามารถกำกับเป็น director ได้ว่าจะให้ใครทำนั่นทำนี่อะไรอาจจะใช้มือบ้างเรียกชื่อบ้างอะไรบ้างแต่พอมาอยู่ในจอใหญ่ครับการเรียนการสอนออนไลน์มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับคือมันชี้มือก็ไม่รู้จะชี้ยังไงนะครับมันจะต้องใช้วิธีกดเพื่อให้ทางเด็กคนนั้นเนี่ยเขาถูกกระตุ้นขึ้นมาหรือว่าต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าในการเรียนการสอนจริงนะครับเด็กหลายคนครับเขาก็ไม่ใช้ชื่อจริงอะครับในการเรียนการสอนนะครับเขาก็จะตกแต่งชื่อเล่นบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ อืม
ซึ่งพอเราพูดกับเขาหน่อยเขาก็อ้างว่า หนูใช้เบอร์นี้มานานแล้วหรือว่ามันปรับแต่งหนูก็ไม่รู้จะปรับแต่งยังไงซึ่งบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปวุ่นวายมากอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาจารย์แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางคนไม่ได้ใช้ชื่อสรรพนามเล่นอย่างเดียวนะฮะบางคนเอาแค่ดอกไม้กับสัญลักษณ์นะฮะ
เรื่องของ ครับ นี่ไงครับเนี่ยที่ผมจะพูดต่อว่ามันมีจริงๆครับมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นดอกไม้ครับ
ครับ ฮะ ครับ
แล้ว ท่านพิธีกรครับต้องยอมรับความจริงนะครับว่าอย่างผมอย่างเงี้ยสอนเด็กอยู่หลายห้องแล้วห้องหนึ่งก็ตั้ง 50-60 คนผมเนี่ยก็ยอมรับว่าผมจำชื่อได้ไม่หมดนะครับ
ครับ
จำชื่อได้ไม่หมดแล้วก็จำหน้าตาบางทีมันก็จำได้ไม่หมดและบางทีนะเด็กเขาก็ใช้วิธีการใช้ภาพซ้อนนะครับอันนี้ผมเจอมากับตัว
ครับ
บางคนก็รู้สึกว่าอารมณ์ศิลป์มากใช้เป็นภาพวาดการ์ตูน อะไรแบบนี้คือแล้วเราจะไปเรียกทำการเรียนการสอนมันก็ลำบากนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของวุฒิภาวะของเด็กนะครับประการที่สองครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าพิธีกรถ้าผมเล่าไปนะจะต้องตกใจมากเลยคือเรื่องของระดับเทคโนโลยีครับถ้าสมมุติว่าเด็กเหล่านั้นนะครับเป็นเด็กที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ในต่างจังหวัดหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ท่านพิธีกรเชื่อไหมครับว่าเขาหลายคนไม่มีสมาร์ทโฟนใช้ครับมีแต่โทรศัพท์แบบกดปุ่มอะแบบกดปุ่ม
นี่ขนาดเด็กในระดับมหาวิทยาลัยเหรอฮะ
ซึ่ง มีระดับมหาวิทยาลัยที่ผมเอาเรื่องจริงมาพูดเลยนะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเด็กบางกลุ่มคือเขาโลเทคโนโลยีจริงๆกับเขาต้องใช้เงินให้ประหยัด
เรื่องจริงมาพูดเลยนะ จริงๆ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ เด็กยากจนนะครับ
ครับ
ซึ่งเด็กมหาวิทยาลัยอย่างกลุ่มมหาวิทยาลัยสัก 50-60 แห่งเนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่นะ 60-70% กู้กยศเรียน
ครับ
กู้กยศเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่จะไปใช้เทคโนโลยีสูงๆมันมีไม่ใช่ไม่มีนะแต่ผมกำลังหมายถึงว่าเด็กทุกคนมันไม่มีไงคือถ้าการเรียนการสอนออนไลน์มีแค่เด็ก10
อืม ครับ อืม
คนไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนใช้มันก็ไม่สามารถเรียนสอนออนไลน์ได้แล้วนี่คือสิ่งที่ปรากฏจริงๆนะครับ
อืม
ครับ
แล้วพอเรียนสอนออนไลน์ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรครับเด็กเหล่านั้นก็ต้องขาดคลาสหรือไม่เด็กนั้นก็ต้องดิ้นรนไปยืมโทรศัพท์คนนั้นคนนี้มาซึ่งอย่างว่าโทรศัพท์ใครเขาก็ใช้
อืม ครับ
สัญญาณด้วยราคาของค่ายนี้บ้างค่ายนี้บ้างที่มีความแตกต่างกันกลายเป็นว่าเด็กก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับโทรศัพท์ที่ยืมมาทั้งที่เขายากจนตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาเชิงเทคโนโลยีโครงสร้างขั้นพื้นฐานที่เด็กมันไม่สามารถเข้าถึง
อืม ครับ
ทำให้การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันไม่สามารถเกิดประสิทธิภาพได้ 100% ทั้ง 40 คนหรือทั้ง100
อือฮึ
คนที่อยู่ในคลาสนะครับอันนี้ประการที่2 ที่เจอมาจริงๆเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ประการที่ 3 ว่าครับ
ด็อกเตอร์ถามนิดนึง ถ้าอย่างนี้ด็อกเตอร์ประเมินว่าการเรียนการสอนออนไลน์มันจะ success สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมประเมินอย่างนี้เลยนะครับจากที่
ครับ
มีเครือข่ายของคณาจารย์จากที่ต่างๆได้มีการแลกเปลี่ยนกันแล้วเราเคยมีการประชุมกันมาบ้างแล้วทางออนไลน์นะครับก็คือว่าในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันจะสำเร็จนะครับจะเป็นเขตเทศบาล
เทศบาล
หรือในเมืองใหญ่ๆเช่นหัวเมืองเชียงใหม่กรุงเทพแบบนี้นะครับที่เทคโนโลยีทางด้านโทรศัพท์แล้วก็เด็กมีตังค์หน่อยอ่ะสามารถมีสมาร์ทโฟนหรือว่าระบบสัญญาณที่อยู่ในเมืองดีหน่อยแต่ถ้านอกเขตเทศบาลนะครับนอกเขตเทศบาลเนี่ยเกษตรกรรมชนบทเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าประเมินนะครับผมคิดว่าให้ครึ่งครึ่งเองครับ
ในเมือง ครับ ครับ อืม ครับ ครึ่ง
อ่ะ
50-50 เองครับในความสำเร็จของการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาครับ
ด็อกเตอร์ แล้วพอท่านสอนเสร็จแล้วเวลาสอบจะสอบไง
อ๋อเวลาสอบมันก็มีกรรมวิธีนะครับเช่นปกติก่อนหน้านี้เราใช้สอบกันในห้องเห็นหน้าต่อหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ตอนนี้เราต้องปรับครับเราใช้วิธีหนึ่งให้ทำ
ครับ
report ส่งทำรายงานส่งนะครับแล้วก็ดูความคิดเด็กผ่านรายงานไปหรือ2นะ
อ่าฮะครับ
อืม
ครับเราใช้วิธีให้เขาใช้ข้อสอบ take home ครับคือ
อืม
อืม
assign ข้อสอบทั้ง2ข้อแล้วก็ให้เขาใช้เวลาเขียนมาพอเขียนมาเสร็จก็ให้เขาส่งเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่ะอย่างนี้เขาก็ค้นข้อมูลใน
ผม
Google ได้สิ
ไม่ ผมก็นึกว่าท่านทำแอปพลิเคชันขึ้นมาในการสอบเข้าไปทาง e-learning เลย
อ๋อหลายที่ทำครับแต่ท่านพิธีกรต้องยอมรับนะครับว่าอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไอทีแบบนี้นะเ
ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นคนที่มีความเชี่ยวชาญซึ่งมันเป็นคนกลุ่มน้อยครับเขาก็จะทำแต่ถ้าเป็นคนกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาจะใช้วิธีที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนั่นแหละว่า ใช้ข้อสอบ take home บ้างทำเป็น report ส่งบ้างอันนี้มันง่ายที่สุดที่จะสามารถกำกับทางออนไลน์ได้ครับ
อาจารย์ ด็อกเตอร์แล้วถ้าเกิดเด็กทำการบ้านอยู่ระหว่างที่ทำการบ้านอยู่แล้ว search Google หาในข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วยเพื่อมาตอบมันก็สามารถทำได้ใช่ไหม ผิดไหม
ทำได้หมดครับโดยที่ทางตัวอาจารย์อย่างผมเนี่ยผมก็จะดูถึงความสอดคล้องทางเหตุและผลเรื่องของการเอาข้อมูลมาจากแหล่งไหน
ครับ อืม
มั่วเองไหมหรือว่ามีการอ้างอิงอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันก็จะมีความสลับซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้การสอบแบบให้เด็กมีเวลาทำเนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับท่านพิธีกร
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากทดสอบเด็กว่ามีการเตรียมตัวในวันนั้นๆเลยเราถึงให้มีการสอบในห้องเรียนนะครับเพื่อมีการวัดทักษะความสามารถในการวิเคราะห์เดี๋ยวนั้นตลอด2ชั่วโมงแต่เวลาทำออนไลน์บางทีมันก็ทำไม่ค่อยได้ครับเรื่องแบบนี้เพราะว่าในการสอบแบบว่าวัดเด็กแบบทันทีมันต้องคุมให้อยู่ไงแต่ไอ้ตอนอยู่หน้าจอออนไลน์มันไม่รู้ว่าเด็กมันอยู่ตรงไหนบางทีนะ
อืม อาจารย์
อะไรหลายอย่างเนี่ยครับ
ด็อกเตอร์ฮะล่าสุดเนี่ยผมมีน้องๆในเครือข่ายกันเนี่ย บ่นผ่านเฟซมาผมก็ได้คุยเขาบอกว่าไงไหมฮะเขาบอกว่าเขากำลังทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเขากำลังส่งเซนอยู่ดีๆที่บ้านไฟดับ
ครับ
หรืออยู่ดีๆเน็ตหลุดอันเนี้ย
ผมมี
พอหมดเวลาแล้วอาจารย์จะทำอย่างไรอะถ้าเป็นท่านเนี่ย
ใช่ คือถ้าเกิดปัญหาได้จริงๆผมก็ต้องเอารุ่มอร่วยให้อะแต่ถามว่ามันยุติธรรมไหมกับเด็กที่ส่งทันมันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับ
อารมณ์อร่วยอยู่แล้วใช่
ครับ
เพราะว่าระบบสัญญาณมันก็ไม่ได้ดีแล้วที่ผมตามข่าวมาตลอด2เดือนเนี่ยต่อให้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะพยายามนะ ที่จะให้ใช้สัญญาณฟรีถ้าพิธีกรเคยลองใช้อย่างครับของฟรีของกระทรวงอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะมีสัญญาณแรงนะ
ผม ใช่ฮะมันก็แย่งกันใช้อยู่
ถ้าลองใช้จะรู้ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องปัญหาโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีไอทีที่มาจากรัฐเนี่ยนี่คือข้อที่3ที่ผมจะพูดต่อไปว่าการสนับสนุนหรือ
ครับ
support เนี่ยมันไม่ทั่วถึงและไม่เต็มที่แล้ว จะยิ่งสร้างความเหลื่อมล้ำนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าในเขตเมืองใหญ่ในเขตเทศบาลเนี่ยพอสัญญาณดีเวลาเรียนเวลาสอนก็ฉลุยไง
ครับ
แต่พอเด็กที่อยู่ในต่างจังหวัดนอกเขตเทศบาลอย่างเงี้ยบางทีเขากลับไปบ้านแล้วไปเรียนออนไลน์จากทางบ้านแล้วอยากประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องมาเช่าหอในเมืองเขากลับบ้าน
อืม ครับ ครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีก็เกิดปัญหาผมว่ามันสร้างความเหลื่อมล้ำระดับหนึ่งเลยนะครับนี่คือปัญหาข้อ3นะครับที่ผมเรียนให้ทราบครับ
อ่าฮะ
ข้อต่อไปครับ
อ๋อข้อเสียที่สำคัญมากเลยเกี่ยวกับตัวอาจารย์ครับ
ครับ
ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันต่างจากในห้องครับท่านพิธีกร
อ่าฮะ
คือถ้าอย่างในห้องนะครับเราสามารถที่จะอยู่ในคลาสเราที่มีเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนาะและเวลาเราสอนได้เต็มที่ไง
ครับ
ยกตัวอย่างตัวของผมเองเนี่ย ผมสอนทางด้านรัฐศาสตร์แล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเวลาผมสอนเนี่ยผมอย่างเช่นผมสอนวิชาเรื่องการเมืองไทยอย่างเงี้ยแล้วผมจะต้องยกตัวอย่างเกี่ยวข้องกับประวัติการเมืองไทยในรอบ10ปี20ปีอ่ะผมก็ต้องพูดถึงเรื่องขบวนการ2ขบวนการ1 คือขบวนการเสื้อเหลือง2คือขบวนการเสื้อแดงสมมุติในเรื่องนี้อย่างนี้นะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วผมเนี่ยเวลาสอนเนี่ยผมก็ต้องพูดทั้งสองมุมวิเคราะห์ทั้งข้อดีข้อเสียของทั้งสองขบวนการให้นักศึกษาเห็นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมดุลใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แต่ผมถามหน่อยว่าถ้าการเรียนการสอนออนไลน์ใครมันจะไปคุมได้อาจจะมีบางคนที่ไปกดแชร์จากสิ่งที่ผมสอนเฉพาะในคลาสของผมทางออนไลน์เนี่ย
ใช่ครับ อ่าฮะ
แล้วปรากฏที่สิ่งที่ผมแชร์มันดันไปกระจายให้คนที่อยู่ในเฟซของเด็กบางคนเนี่ยมันได้รับทราบแล้วถ้าเกิดมีผู้ไม่หวังดีกับผมอ่ะไปเอาถ้อยคำของผมเนี่ยบางอันเนี่ยตัดต่ออย่างเช่นนะคนที่สนับสนุนกลุ่มเหลืองไปตัดต่อ
ครับ อ่าสมมุติครับ
ใช่หรือคนที่สนับสนุนกลุ่มแดงไปตัดต่อกลายเป็นว่าทั้งกลุ่มแดงและกลุ่มเหลืองไปได้ไอ้คำพูดที่ตัดต่อมาเนี่ยตัวของอาจารย์ผมก็ถูกฟ้องแย่สิครับ
อ่าฮะ
คือ
ก็ถูกฟ้องตายเลยอ่ะ
ก็ดีนะท่านงานเข้าอ่ะ
คืออย่างนี้นิดหนึ่ง อาจารย์คุณจิตชัยท่านดรเชษฐาเรื่องนี้พอท่านพูด
ฮะ
ครับ
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีการพูดคุยกันนะ
ยังไงอาจารย์
ในวงการเรื่องการสื่อเหมือนกันว่าในกรณีการเรียนการสอนแล้วก็มีการแคปหน้าจอไปลงอะไรพวกนี้ถูกไหม
ครับ
มัน
แคปหน้า
ใช่
มีเรื่อง
จอยังไม่น่ากลัวถ้าเกิด
ครับ
ไม่
ตัดคลิปนะอาจารย์
คือมันตัดคลิปลงตรงนี้แหละมันเกยกลายว่าเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ยถูกไหม
อ่าฮะ
ภาพบางภาพสมมติท่านสอนอยู่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเอาไปขึ้นมันมีเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องคือกฎหมายบางอย่างมันยังไม่ครอบคลุมอะดร
ใช่ใช่
ก็มีคุยเรื่องนี้อยู่
อันนี้จริงฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือว่าต่อให้อาจารย์นะครับมีสติสัมปชัญญะในการสอนออนไลน์แค่ไหนก็ตาม
ครับ
แต่ถ้าพิธีกรก็เคยสอนหนังสืออยู่ท่านจะทราบว่าเวลาพูดมันเพลินเวลาพูดมันเพลิน
ใช่มันไหลอ่ะ
ใช่มันไหลพอไหลเสร็จทุกอย่างนั้นบันทึกอยู่ในออนไลน์ถ้าบางคนผมกดบันทึกทำยังไงอ่ะแล้วก็เอาไปตัดต่อกลายเป็น
ถูกต้อง
ผมเนี่ยต้องการจะสอนเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนแต่พอไปตัดต่อกลายเป็นผลร้ายมาสู่ผมโ
ครับ
ถูกต้องมันเป็นบูแรง
ดยกฎหมาย ก็ไม่ได้คุ้มครองผมด้วย
ถูกต้องใช่ใช่
ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
นี่
แล้วที่สำคัญคือกฎหมายพรบคอมนี่หนักนะ
ตอนนี้เลยครับ
หนักหนัก
โอ้หนักเลยครับท่านพิธีกร
ครับ
หนักเลยฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยนะตลอด2
อืม
เดือนแล้วก็ไม่มีการคุ้มครองการสอนของอาจาร
ก็ ด็อกเตอร์ก็ต้องอย่างนี้ดิฮะ
ย์ตรงนี้ด้วย
ด็อกเตอร์อย่างนี้ดิฮะถ้าต่อไปนี้เวลาสอนก็ระวังนิดนึงกับเบา
ครับ
มันไม่ได้
คืออย่างนี้ท่านพิธีกร
ครับ
แม้ตัวผมจะระวังเนาะแต่ทีนี้ในเชิงจรรยาบรรณการสอนนะครับสมมุติว่าเราสอนเด็กปริญญาตรีใช่ไหมครับไอ้หลักการของเด็กปริญญาตรีมันชัดเจนว่าต้องสอนให้วิเคราะห์เป็นต้องให้วิพากษ์เป็นมันถึงต่างจากเด็กมัธยมทีนี้ไอ้การจะวิเคราะห์วิพากษ์ได้เนี่ยท่านพิธีกรเนี่ยท่านทั้งสองเนี่ยเก่งเรื่องนี้ว่าเวลาจะวิพากษ์หรือวิเคราะห์ได้มันต้องได้ข้อมูลครบถ้วนและข้อมูลเชิงลึกถูกต้องไหมฮะทีนี้ผมเนี่ย
อืมครับ ครับ อืม ครับ
ไปเจอพาดพิงอีก
จริงๆผมก็ อายุขนาดนี้แล้วเนาะผมก็ต้องรู้ข้อมูลเชิงลึกบางอย่างที่ผมจะต้องให้ข้อมูลทั้งสองด้านกับเด็กถูกต้องไหมฮะทีนี้ไอ้เวลาให้ไปเนี่ยเชิงลึกเนี่ยถ้ามันอยู่ในคลาสที่อยู่ในห้องเรียนปกติ
ถูกต้อง ก็ไม่เป็นไร
มันพูดได้ไม่เป็นไรมันอยู่แค่ตรงนั้นไงแต่พอสอนออนไลน์ถ้าเกิดมันหลุดเกิดแชร์ไปเมื่อไหร่แล้วก็กลายเป็นว่าเกิดปัญหาทันทีหรือผมนะครับท่านพิธีกรฮะ
ครับ
ผมจะพูดถึงเรื่องการ เรื่องธรรมาภิบาลของการทำธุรกิจในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ใช่ครับ
แน่นอนว่า มันจะมีธุรกิจที่ประเภทแบบว่า ได้เปรียบอย่างเดียวอ่ะกับธุรกิจที่มันจะเป็นเบี้ยล่างเสมอคล้ายๆกับธุรกิจแบบปลาใหญ่กินปลาเล็กเวลาผมยกตัวอย่างผมก็ต้องยกตัวอย่างบริษัทให้เด็กๆเขาเข้าใจว่าไอ้บริษัทที่แบบเรียกว่าปลาใหญ่ที่เอา
อืม ครับ อืม
ประโยชน์มันคืออะไรพูดชื่อมาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
โดนฟ้อง
ครับ
บริษัทที่ใช่แล้วผมก็เสี่ยงถูกฟ้องมากเลยถ้าเป็นออนไลน์ถ้าเกิดเขาแชร์ไปแต่ถ้าอยู่ในห้องมันจบตรงนั้นไงเพราะมันเป็นเรื่องของทางวิชาการทางความคิดเห็นที่เรา
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
สามารถถ่ายทอดได้อันนี้อันตรายแล้วก็ปัจจุบันนะผมเช็คแล้วนะครับท่านพิธีกรครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของสบค หรือว่าจากทางกระทรวงหรือจากกระทรวงดิจิทัลหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไม่มีการแก้ไขปัญหาเรื่องของการ
อืม
ดูแลการเรียนการสอนในมุมอาจารย์เลยครับ
ปกป้อง อืมใช่ฮะ
แล้วอย่างเงี้ยผมก็จะถ่ายทอดเต็มที่ได้ยังไงแล้วถามว่าเด็กจะได้ประโยชน์จากการเรียนจากพวกเราเต็มที่ ได้แค่ไหนอ่ะก็ในเมื่ออาจารย์เขาก็กังวลว่าสอนไปแล้วจะมีผลเสียสู่ตัวเองใช่ไหมครับท่านพิธีกร
ถูกต้องเลยครับ
ครับนี่คือปัญหาข้อที่4 ที่เจอกันหนักมากเลยฮะ
คือ
ครับ
มีกี่ข้อฮะท่านดร
เอาเบื้องต้น4ข้อก่อนก็ได้ครับ
คือก็อย่างที่บอกว่าเรียนท่านดรเชษฐาแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านจริงๆเรื่องนี้มีการคุยกันอยู่ พอดีผมดูเรื่องลิขสิทธิ์แล้วมันมีการพูดคุยกันอยู่แต่ว่าอย่างว่าที่บอกว่ามันยังไม่มี
เดี๋ยวที่มีการคุยกันอยู่นี่คือคุยกันเฉพาะในมหาลัยหรือว่าบนรวมข้างนอกด้วยอาจารย์
คือในภาพรวมด้วย
อืม
ก็คือบอกพอมีเพราะว่าสอนออนไลน์ปุ๊บอาจารย์ผู้สอนนี่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับในเรื่องของการละเมิดภาพหลาย
ใช่
ครับ
อย่าง
ดรผมขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวขอต่อช่วงหน้าอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ ครับครับ
ท่านพูดแต่ข้อเสียมาท่านยังไม่ได้พูดข้อดีเลยฮะ
ได้ครับเดี๋ยวมีข้อดีเดี๋ยวเสนอทางแก้ให้หน่อยครับ
ครับ ได้ครับงั้นท่านผู้ชมครับผมขอพักเบรกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาต่อในเรื่องของข้อดีกับการเรียนออนไลน์และเสนอวิธีการแก้โดยดร.เชษฐา
ได้เชิญครับ
ทรัพย์เย็นครับ พักเบรกพบกันช่วงหน้าครับ
เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมี